สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวยังคลองน้ำใสสุราษฎร์ธานีนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้สีเขียว สถานที่แห่งนี้นะครับก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลถ้ำสิงขร Amphoe Khirirat Nikhom จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรีวิวแนะนำพื้นที่โดยรอบเลยละกัน
เริ่มต้นตั้งแต่ถนนเส้นนี้นะครับ ถนนเส้นนี้จากถนนเส้นหลักนะฮะ จากปากซอยเข้ามาประมาณ 2 กิโลเมตรนะฮะ แล้วมามองชมทางด้านนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ลานจอดรถยนต์ครับ แล้วผมก็จะพาเดินไป ทางด้านหน้านะครับ ป้ายคลองน้ำใส เดินไปเลยดีกว่านะครับ ป้ายคลองน้ำใสนะครับ เรามาอ่านกฎระเบียบนะฮะของโครงการป่านันทนาการคลองน้ำใสครับ พื้นที่ร้านค้านะฮะ เดี๋ยวเดินเข้าไปชมด้านใน เดินมาทางด้านหลังป้ายก็จะเป็นที่นั่งนะฮะ ลอดตรง ซุ้มตรงนี้ไปนะฮะคลองน้ำใส เดี๋ยวชมบรรยากาศทางด้านข้างตรงนี้ ธรรมชาติดูสวยงามดีนะครับ ลอดซุ้มธรรมชาติตรงนี้ไป เดี๋ยวมองด้านข้างฝั่งขวามือของผมบ้างนะฮะ ตรงด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นศาลาพักใจครับ ทางซ้าย จะ ไปทางด้านนี้นะครับ แล้ว ทางขวาก็จะต้องเดินมาทางด้านนี้ งั้นเดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวชมทางฝั่งขวามือของผมก่อนนะฮะ ในตอนที่นักท่องเที่ยวพลุกพล่านก็คงจะคึกคื้นนะฮะ เดี๋ยวชมธรรมชาติต้นไม้ณแถวนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นศาลานะฮะ ให้นักท่องเที่ยวมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ พาชมบรรยากาศโดยรอบนะฮะ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ณโซนนี้ น่าจะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาซูมเข้าไปชม แคมปิ้งคลองน้ำใสครับณจุดนี้ก็ดูสวยงามนะฮะ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ เดี๋ยวพาเดินชมไปต่อนะฮะ จากที่สังเกตระหว่างข้างทางนี้นะฮะ ก็จะมี ชิงช้าให้นั่งเล่นด้วย ท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้สูงใหญ่ด้านบนนะฮะ ดูสดชื่นมากนะครับ เดินไปตามเส้นทางเดินนี้นะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นศาลาอีกแห่งหนึ่งนะฮะ ผมกำลังจะพามาชมตรงโซน สายน้ำลำธารแล้วนะฮะ เห็น สายน้ำลำธารตรงจุดนี้ น้ำจะเป็นสีเขียวนะฮะ ดูสวยงามครับ คลื่นน้ำสีขาวนะฮะ เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อยหนึ่ง คลื่นน้ำสีขาวนะจุดนี้ น้ำในคลองแห่งนี้จะเป็นน้ำสีเขียวนะฮะ ดูบรรยากาศ สวยงามมาก ให้ชมณจุดนี้ นานๆหน่อย แล้วเดินไปต่อทางด้านนี้นะครับ มาชมตรงมุมด้านนี้กันบ้าง หลังจากนั้นเดี๋ยวผมพามาชมตรงโซนด้านนี้บ้างนะฮะ เดี๋ยวเดินไปใกล้หน่อย ตรงโซนนี้ก็จะเห็นเป็นน้ำนิ่งนะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นโอ้โหลำต้นของต้นไม้ขนาดใหญ่นะฮะ เดินลงมาชม ตรงโซนด้านนี้ให้ชัดๆหน่อยนะฮะ น้ำค่อนข้างจะนิ่ง น้ำสีเขียวสวยงามนะฮะ แล้วเดินไปต่ออีกหน่อยนึง ตรงโซนแถวนี้น่าจะเป็นสุดทางของทางเดินที่ผมเดินมาทางขวามือแล้วนะครับ แล้วมาเดินชมตรงนี้นะฮะ เดินลงไป น้ำสีเขียวดูสวยงามนะครับ ดูบรรยากาศณโซนนี้ ยังไงเดี๋ยวผมก็จะพาเดินกลับนะครับ ไปยังโซนทางซ้ายมือนะฮะ ถนนทางเดินทางซ้ายมือ เพราะว่าผมสิ้นสุดทางขวามือณจุดนี้แล้ว ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นโซนที่ผมเดินเข้ามานะฮะ แล้วก็ผมเลือกเดินเข้ามาทางขวามือ ก่อนที่ผมจะเดินไปทางซ้ายมือนะฮะ ผมจะพามาชม คลองน้ำใสณจุดนี้ก่อนนะฮะ คลองน้ำ ที่ดูสวยงามนะฮะ คลองน้ำใส คลองน้ำสีเขียวณจุดนี้ แล้ว มา ชมตรงจุดนี้นะฮะ จุดไฮไลท์ จากจุดศาลาพักใจนะครับ ผมพาเดินเที่ยวชมไปทางซ้ายมือนะฮะ ตามเส้นทางเดินนี้ ก็แวะชมธรรมชาติสองข้างทางนะฮะ จุดนี้ก็จะเห็น งั้นเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างหน่อย งั้นเดี๋ยวผมพาเดินลงไปด้วยความระมัดระวังหน่อยนะฮะ อึ๊บ อ่ะ ค่อยๆเดินลงมา พามาชมคลองน้ำใส คลองน้ำสีเขียว ณ จุดนี้ชัดๆหน่อย อยู่ใกล้ชิดเลยนะฮะ อยู่ใกล้ชิดคลองน้ำใสคลองน้ำสีเขียวณจุดนี้ ดูสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเดินมาทางด้านนี้ต่อนะฮะ เพื่อที่จะพามากินลมชมวิวท่ามกลางธรรมชาติ ท่ามกลางธรรมชาติคลองน้ำสีเขียวแห่งนี้ สวยงามมากนะครับ หลังจากที่เดินขึ้นจากจุดนี้มานะครับ เดี๋ยวผมก็พาเดินไปต่อนะฮะ ตามทางเดินธรรมชาติแห่งนี้ ด้านหน้าก็จะเห็นมีอาคารสิ่งก่อสร้างนะฮะ เดินไปต่อกันเลยดีกว่า จุดนี้จะมีที่นั่งด้วยนะฮะ เป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพคลองน้ำใส แล้วเดี๋ยวเดินมาชมคลองน้ำณ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็ สวยไม่แพ้กันนะฮะ จุดนี้ดูกว้างใหญ่ และสวยงามมาก คลองน้ำใสจุดนี้จะเห็นว่าเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวพา ซูมชมเข้าไปทางด้านนี้นะฮะ ดูสวยงามมาก จึงพาชมณจุดนี้ให้นานๆหน่อย แล้วก็เดินไปต่อนะครับ อาคารสิ่งก่อสร้างและก็ร้านค้าต่างๆนะครับ ที่ให้บริการนักท่องเที่ยว ยังไงผมก็ขอพาแนะนำเที่ยวชมคลองน้ำใส จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพียงเท่านี้ละกันนะครับ
สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวรีวิวยังคลองน้ำใสสุราษฎร์ธานี ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลถ้ำสิงขร Amphoe Khirirat Nikhom จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้กำลังพาชมนะฮะคลองน้ำสีเขียวที่ดูสวยงามท่ามกลางธรรมชาตินะครับ จุดนี้ก็จะเป็นคลื่นน้ำสีขาวนะฮะที่ไหลลงมา ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปพาไปท่องเที่ยวรีวิวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ